ในที่สุดเขาก็เปิดสาขาเพิ่มสักทีเป็นร้านทงคัตสึเจ้าดังที่ทำเซ็นทรัลเวิลด์แทบแตกไม่ต้องไปต่อคิวที่สาขาเดียวให้วุ่นวายตอนนี้มาเปิดใหม่สดๆที่ One Bangkok บอกเลยว่าโคตรจะดีงาม และร้านที่เรามาจะเป็นร้านไหนไปไม่ได้นอกจาก TonkatsuAoki ตัวร้านจะอยู่ที่ One Bangkok นะครับชั้น สาม โซน The Storey ที่เนี่ยเขาจะขายเมนูเดียวนะครับคือเมนูทงคัตสึแต่บอกไว้เลยว่าที่เขาขายเมนูเดียวและดังขนาดนี้เพราะว่าของเขาดีจริง เป็นร้านที่เชี่ยวชาญมากๆด้านการทำทงคัตสึการทอดแต่ละชิ้นคือ perfect เป๊ะปานีตทุกขั้นตอนมาครับทุกคนเริ่มกันเลย spoil มาเยอะแล้ว จานแรกผมเลือกมาเป็นส่วนคาตานะครับหรือว่าหมูส่วนสันไหล่เป็นส่วนที่มีไขมันแทรกเยอะจุยซี่ระดับ เจ็ด ผมสั่งมาเป็นเซตคู่กับข้าวแกงกะหรี่นะครับราคา หกร้อยสามสิบ บาท คือมันอร่อยมากเว้ยน้ำตาจะไหลแล้วพวกข้าวกับผักดองอย่างเงี้ยก็คือเติมได้ไม่อั้นโคตรดี ไปกันต่อด้วยทงคัตสึส่วนโจนะครับหรือว่าสันนอกพรีเมียมเนื้อส่วนนี้เขาจะมีความแน่นและความเด้งนำมากินคู่กับซอสทงคัตสึทีเด็ดของที่ร้านโอ้โหทุกคนมันไปด้วยกันได้ดีโคตรๆนอกจากนั้นทางร้านยังมีน้ำสลัดให้กินกับตัวกะหล่ำถึง สาม แบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยูสุบ๊วยและก็ตัวงาอร่อยทุกตัวเลย ต่อด้วยซานเอบิคัตสึกุ้งลายเสือตัวโตๆขนาดเท่ามือ เขาจะทอดมาแบบกรอบนอกฉ่ำในให้มาถึง สาม ตัวทั้งเซตเนี้ยราคา เจ็ดร้อยสามสิบ บาท หรือถ้าใครไม่อยากสั่งเป็นแบบเซตนะครับก็สามารถสั่งแบบจานเดียว à la carte ได้นะครับคือมันเวอร์เกินอ่ะทุกคนไม่เคยเจอทงคัตสึอร่อยขนาดนี้ ตอนนี้คือเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาไปรอคิวกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดปิดท้ายด้วยไอศครีมอย่างพีชเลมอนตัวนี้เลยโคตรสดชื่น อันนี้เป็นสาขาที่ สาม ของเขาแล้วนะครับสาขาที่ สอง จะอยู่ที่เวลาหลังสวนนะครับตามมาได้เลย